สวัสดีค่ะ พี่น้องนารีรัตน์อุทัยแสงสกุล ประธานศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรีค่ะ ศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนของเราตั้งอยู่ที่ตำบลพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะ จากการที่ศูนย์พัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรีได้มาส่งเสริมในการรวมกลุ่มจัดตั้งจิตอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี เราได้มีกิจกรรมที่หลากหลาย โดยเริ่มจากได้มีการประชุมจัดตั้งคณะทำงานของอำเภอเฉลิมพระเกียรติของเรา โดยมีคณะทำงานที่ทั้งด้านชุมชน แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้ที่สนับสนุนองค์กรเครือข่ายในพื้นที่ของเรา จากนั้นก็ค้นหาสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องที่ของเราองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่จะนำมาเป็นฐานการเรียนรู้ของจิตอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจและชุมชนของเราค่ะ ฐานการเรียนรู้ของเราเริ่มจากการที่ศูนย์เรามีพื้นฐานองค์ความรู้ แล้วได้นำพื้นฐานองค์ความรู้ที่เรามีมาตั้งเป็นฐานกิจกรรม เพื่อใช้ในการส่งเสริมกิจกรรมการถ่ายทอดของศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนของเรา ศูนย์การเรียนรู้อันดับที่ 1 ที่เรามีความเชี่ยวชาญชำนาญ แล้วก็ทำกิจกรรมเป็นต้นแบบอยู่แล้ว ก็คือการพัฒนาสินค้าชุมชน กิจกรรมที่ 2 ก็คือกระบวนการผลิตสินค้าที่มีมาตรฐาน ในการส่งเสริมให้ชุมชนผู้ประกอบการคนบุคคลที่สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับการขอรับรองมาตรฐานสินค้า ฐานการเรียนรู้ที่ 3 เป็นเรื่องของกิจกรรมถ่ายทอดอาชีพ กิจกรรมอาชีพต่างๆ ที่ชุมชนผลิตเป็นสินค้าชุมชน ได้พัฒนาบุคลากรในพื้นที่เป็นวิทยากรชุมชน เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ เช่น การทำอาหาร การทำหัตถกรรม การทำเครื่องดื่ม การผลิตสมุนไพรเป็นต้น ฐานการเรียนรู้จุดที่ 4 จะเป็นเรื่องของกระบวนการบริหารจัดการดินและน้ำที่อยู่ในส่วนของโคกหนองนาโมเดล จุดกิจกรรมที่ 5 เป็นเรื่องของกิจกรรมที่เกี่ยวกับการต่อยอดผลผลิตทางการเกษตร เช่น การแปรรูปสินค้าเกษตร การตัดแต่ง การปลูกต้นไม้พืชพันธุ์ผักสมุนไพรผักสวนครัว เป็นกระบวนการต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาพืชพันธุ์ไม้เป็นสินค้า กิจกรรมที่ 6 เป็นกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับการทำท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งเรามีตลาดหัวปีเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชนที่เป็นต้นแบบในการเรียนรู้การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน กิจกรรมที่ 7 เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อม การรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เช่น การทำธนาคารน้ำใต้ดิน การทำปุ๋ยหมักชีวภาพที่เกิดจากเศษอาหาร การใช้วัสดุจากธรรมชาติ มาทำภาชนะที่เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น การกับหมากกับไผ่และใบไม้ต่างๆ กิจกรรมทั้ง 7 ฐานเรามีการฝึกอบรมวิทยากรชุมชน โดยใช้บุคลากรในพื้นที่ของเราที่มีองค์ความรู้ในฐานต่างๆ มาพัฒนาการถ่ายทอดเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้และสามารถถ่ายทอดกิจกรรมชุมชนได้ค่ะ ความภาคภูมิใจของเราที่เป็นคนอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็คือ เราเป็น คนที่อยู่ในอำเภอที่เป็นอำเภอทฤษฎีใหม่แห่งแรกในประเทศไทยที่ถูกจัดตั้งขึ้นที่วัดมงคลชัยพัฒนา เราจึงอยากจะสืบสานถ่ายทอดต่อยอดองค์ความรู้การนำศาสตร์พระราชาทฤษฎีใหม่มาใช้ในพื้นที่ของเรา เพื่อปรับปรุงพื้นที่ทางด้านการเกษตร โดยการนำองค์ความรู้จากโครงการทฤษฎีใหม่มาปรับใช้กับกิจกรรมของเราในด้านการเกษตร เช่น การปลูกผักปลอดภัย เพื่อให้ชุมชนมีความมั่นคงทางอาหาร องค์ประกอบของความสำเร็จในการทำศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนก็คือ เรามีความโดดเด่นในเรื่องของกิจกรรมที่ชุมชนมีความสมัครสมานสามัคคี กิจกรรมทั้ง 7 ฐานของเราเป็นกิจกรรมที่เราทำกันเป็นปกติอยู่แล้ว เช่น การพัฒนาสินค้า ซึ่งเราเป็นผู้ประกอบการโอท็อปการทำศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาอาชีพ เราใช้องค์ความรู้ที่ชุมชนของเรามีในการผลิตสินค้ามาถ่ายทอดผ่านฐานการเรียนรู้ รวมถึงการทำท่องเที่ยวชุมชนที่มีโอกาสได้ถ่ายทอดกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างแหล่งท่องเที่ยวชุมชนให้เกิดกิจกรรมการต่อยอดด้านอาชีพได้ จากการที่เราได้รับเลือกเป็นศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี สิ่งที่ชุมชนและพวกเราได้ร่วมกันปฏิบัติในกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้จิตอาสาพัฒนาชุมชน พวกเรามุ่งหวังอยากจะให้ที่ศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรีเป็นศูนย์ต้นแบบในกระบวนการถ่ายทอดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเกิดประโยชน์กับชุมชนและคนที่มีความสนใจต้องการเข้ามาเรียนรู้กับเราที่นี่ค่ะ